เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมหน้าผมเป็นอย่างนี้ เฮ้ย อะไรวะ หน้าผมเป็นอย่างนี้ได้ยังไง เฮ้ย อะไรวะ ช่างมัน กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้ไลฟ์สดอยู่นะครับ พอดี ผมลืมกดไลฟ์สดนะครับเมื่อกี้ เมื่อก่อนผมอยู่ด่านล่างๆแถวๆเนี้ย ผมลืมกด ขอโทษ แต่ก็ไม่เป็นไร ผมขอไม่ปิดกล้อง เอ้ย ผมขอไม่เปิดกล้องแล้วกัน อันนี้ง่ายๆเลย อ้าวแล้วเซเมเอเวซาเซเซ ไป ซิกแพค โอ้ยนี่ก็ง่าย หน้าแบบนี้อะทุกคน เดี๋ยว มันต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเป็นหน้าแบบนี้ เฮ้ย อะไรวะ มันเป็นหน้าแบบนี้ทำไมวะ แต่ก็ช่างมัน แต่ตอนนี้เน็ตช้ามาก ไม่รู้เป็นอะไร มันโดนแย่งเน็ตไง เนี่ยมันคน Very good night ไม่มีใครเข้าเลย ไม่มีใครดู stream สงสัยคนไม่ว่าง เปิดเพลงดีกว่า ขอเปิดเพลงแล้วกัน
มาแล้วลูก วัยรุ่นโกโกวา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัยคือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกลแต่พอไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนู
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ปวดหัว อัดคลิปก็ไม่ให้อัด
ใส่ ชุดโกโกวาโกโกวาโกโกชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวา โกโกวาคิมิซึนิดา ยกโทษให้พ่อได้ไหมลูก เดี๋ยวพ่อจะซื้อชุดโกโกวาโกซึคิมิซึนิดาให้นะลูกนะ
ได้ค่ะ แต่คุณพ่อต้องซื้อชุดโกโกวาโกซึคิมิซึนิดาให้หนูนะคะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนิดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนิดา
เอียงไปด้วยตัวละครอ่ะ ตัวผม ทุกคนเคยเป็นไหม
มาแล้วลูกชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ใช่ไหม
อ๋อครับ
พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา
ปิดเพลงก่อน ทุกคนเคยเป็นไหมครับ พอลาแม่เราพอเราไม่ได้อัดคลิปแม่เราไม่ได้ทำไม่ได้ขออะไรทำแต่พอเราอัดคลิป ให้เราทำอะไรทุกอย่างเลยตอนอัดคลิป ใครเคยเป็นไหมบ้าง เนี่ยเรียกผมอยู่เนี่ย โอ้ใครเคยเป็นไหมบอกผมหน่อย โอ้คนที่เป็นยูทูบเบอร์เหมือนผมอะ แล้วเจอปัญหาแบบนี้ ทุกคนก็จะรู้ความรู้สึกนะ ที่ผมต้องมาทนกับแม่ผมเนี่ย ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
เร็วนะพ่อ
ปวดหัว อ้าว เดี๋ยว
แล้วที่เราก็ได้แล้วแล้ว
อ๋ออยู่ทางนี้
แล้ว
มันเล่นที่หลังกูได้
แล้วนะ แล้วที่
ล่วงมาสักไกล ใครหวังว่าจะได้ของขวัญใหญ่ๆก็อย่าหวังเถอะ ผมเคยผ่านมาแล้วเนี่ย นี่ครับมันจะมีคำว่าหนึ่งอยู่นะครับมันก็คล้ายๆกับ rebirth นั่นแหละ เนี่ยผมเป็นหนึ่ง เพราะว่ามันไม่มีอะไรมันต้อง rebirth เนี่ย ตัวละครผมอยู่ตรงนี้แต่มันบล็อกจีดีแหละ มันต้อง rebirth เพราะข้างบนไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวผมจะไปให้ถึงข้างบนนะครับแต่ตอนนี้เวลาผมอาจจะนิดน้อยนิดมากเลย เพราะว่าเดี๋ยว บ่ายโมงครึ่ง ผมก็ต้องไปเรียน เอาตาย โอ้ย ฮึบไอ้แมลงวัน โอ้ยแมลงวันมากวน กระโดดแบบไม่เหมือนใคร
เอาไปแล้ว
ตายเฉย
ละอ่ะ
แมลงวัน
โอ้ยเลย
แมลงวันมากวนทำไมน่ะ
มันดื้อเหรอเอ๊ะก็
โอ้โหแมลงวันอีกแล้ว โอ้ยมากวนผมทำไม
ละอ่ะ
ผมไปทำอะไรแค่กับคุณ เนี่ยมากวนอีกแล้วเสียสมาธิชิบหาย
เร็วนะพ่อ
โอ้ย
เอาแล้ว เร็วนะโอ้ลูกแม่
อีกคนนึง อีกคนนึงแม่ก็มากวนอีกคนนึงแมลงวันก็มากวน
เอาโบมัวไปเลยมา
กวนกวนกวนอยู่ได้ หรือ stream นี้จะเป็น stream บอกความทรงจำที่ผม โชคร้ายเปล่าเลยก็ไม่รู้
เอ้ยมาข่าวพักเลยนะก้าว
ตอนนี้ถึงด่านที่282แล้วครับ
ป่วยป่วยพระลายหล่อก็ขาดนะ
เดี๋ยวผมขอตัด stream นึง ไปคุยกับแม่ผมก่อน แม่ผมโคตรปวดหัวเลย อะไรวะ จะตัดดีไหมก็ไม่รู้ ตัดเดี๋ยวก็เสียเวลาอีก ผมปวดหัวจริงๆเลยนะ ใครเป็นยูทูบเบอร์ที่เจอคนมากวนอ่ะ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจความรู้สึกของผมนะ ว่ามากวนทำไม เป็นแบบนี้บ้างบอกมาด้วยนะ ถ้าไม่ใช่ยูทูบเบอร์อาจจะเป็นการเล่นเกมเปล่าๆก็ได้ คุณไม่ต้องทำเป็นยูทูบเบอร์หรอก แค่เล่นเกมแม่ก็ใช้แล้ว เกมแหลก ทำไมเกมแหลกวะ โกโกวาคิมิซึดีดา เป็น stream ที่ ไม่ค่อยจะสนุกเท่าไหร่ เนี่ยแม้กระทั่งตกลงมา แม้กระทั่งตกลงมาก็ยังช้าเลย ปวดหัวเลย เน็ตไม่ดีก็อย่างเงี้ยแหละ มัน เดี๋ยวขอไปตัด stream ก่อน เดี๋ยวถึงด่านนี้แป๊บนึง เดี๋ยวผมขอไปเคลียร์กับแม่ผมก่อน เป็นไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมขอไปเคลียร์แป๊บนึง ผมไปเคลียร์แม่ละ เออ แม่ผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ เนี่ย ไปเคลียร์เรียบร้อยแล้วก็มาหาผมอีก มัน very good มากเลย
สุราไม่สนใจเลย ว่ามัน ต้องอากูอาพี่อะไรนะ
ขออภัยที่ปิดไมค์ หนูคู ไม่ใช่หนูคูท่านผู้ชมหรอกหนูคูแม่น่ะ อุตส่าห์โทรหาแล้วก็ไม่รับ ไม่ใช่ไม่รับหรอกไม่มีสัญญาณ แล้วมาบอกว่าเขาไม่ได้รับ
ตัวหายแล้ว
ปวดหัวมากเลยนะแม่เลยเนี่ย
ตัวหายแล้วนะ
แม่ผมไม่เคยใช้โทรศัพท์ไง ผมอ่ะเรียนรู้ไง
อะไร
เขาอ่ะไม่รู้แม่ผมไม่รู้
จ้า เอามาดูทำมัน
ก็เนี่ยแหละครับ ใครเคยเป็นบ้าง นะบ่นอีกละใครได้ยินก็บอกผมด้วยนะ ผมได้ยินเหมือนกัน
เออช่วย
กระโดดต่อ ไม่มีคนดูเลย จีเนียส
มันดีนะป่ามันดีมากนะ
เนี่ยครับได้ยินไหม ปวดหัว ผมบอกเลยอย่างนึงนะครับว่า โอ้โห ใครเคยเป็นบ้าง ส่วนใหญ่จะเป็นแต่แม่ที่ไม่เคยเล่นโทรศัพท์ อย่างแม่ผมเกิดบ้านนอกไง ผมเกิดกรุงเทพพ่อผมก็น่าจะเกิดบ้านนอกหรือเปล่า
เวลา
ไม่แน่ใจนะครับ
เอามาแล้วเลยนะ ฮะตอนไหนคุยกับตอนไหนเอามาแล้วเลย
อ๋อตก
ก็เลยคือว่าอะไรล่ะช่างจ๋า
ปวดหัว แม่ผมไม่เชื่อไง ว่าทำ YouTube แล้วมันได้เงินนะครับ
อาเซอร์
เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เงิน เพราะว่ามันยังไม่ผ่านกฎ เพราะว่าทุกคนไม่กด subscribe อ่ะ คนดูเป็น 9,000 แต่ไม่ยอมกด subscribe คนกดแค่ 9% คนที่ยังไม่กด 90% อ่ะ คนกดคือแบบน้อยมากเลย เอาจริงๆนะครับ คนกดโคตรน้อยอ่ะ ถ้าน้อยขนาดนี้ ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี แม่ผมเงียบไปละ เงียบไปไหนก็ไม่รู้
อะไรเนี่ย
ไม่เงียบแล้วไม่เงียบแล้ว
ว่าแต่ตั้งเอาข้าอะไรใหม่ มาอะไรอ่ะข้าอะไรก่อนแล้วนะ เราไม่ติดตามก่อนพ่อมุกุลามเนี่ย มุตายหัวยา แม่มึงเรามึงคุณแบบ
หงุดหงิดมาก
เนี่ย
ไม่ได้หงุดหงิดเพราะว่าเล่นไม่ผ่าน
เออเรามุตายคุณละพ่อที่มองว่านะ
แต่หงุดหงิดแม่ผมนั่นแหละ
แม่มึงคุณละมึงละ เราชอบไป เดี๋ยวสิ
ถ้าผมได้เงินมาแล้วอ่ะ
ดื้อเหรอ
ผมจะเอาไปทำอะไรรู้ไหม
เอามามีไหมเหรอ
ผมจะเอาไปเก็บ ถ้าแม่ผมขโมยผมก็ ผมก็บอกแม่
อะไร เนี่ยมึงคุณละมึงนั่นได้บัตรไทยอ่ะ บัตรไทยที่บอกนั่นน่ะไกลมาเนี่ยตัว นอนนอนนอนเจอเจอแม่มันตลอดเด้อ ที่ทำไมไม่ใช่โอ้ย
สตรีมขอจบก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้จะใกล้เรียนแล้ว เหลืออีก 30 นาที เดี๋ยวขอจบก่อนนะครับ เพราะว่าจะใกล้เรียนแล้ว บ่ายโมงครึ่งอะ แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ผม สตรีมนี้ไปแล้ว ปวดหัวกับแม่ที่สุดแล้วกันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวพูดผิด พูดผิด เจอกันสตรีมหน้านะครับ